รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Auto Motor Thailand นะครับ ช่วงนี้ก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับสถานการณ์ในบ้านเมือง แล้วก็เข้าสู่หน้าฝนด้วยนะครับ หลายๆท่านที่เป็นนักเดินทางนะครับ ก็ใช้เวลาช่วงนี้เก็บเกี่ยวในเรื่องของบรรยากาศสวยๆงามๆเช่นเดียวกับเรื่องรถต้องรู้ในวันนี้นะครับ เป็นอีกครั้งที่ผมใช้รถในรูปแบบของ ไฮบริดหรือ พี เอช อี วี แล้วก็รถรุ่นนี้เป็นรถจากค่าย Mitsubishi นั่นคือ Mitsubishi Outlander PHEV ครับ ในเรื่องของสภาพเส้นทางครับที่เราได้ใช้ในการทดสอบทั้งทางเรียบนะครับ แล้วก็ทางทุรกันดาร เพื่อหา location ถ่ายทำสวยๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ ไปติดตามรับชมกันให้ได้ครับ ว่าสถานที่ปลายทางเหล่านั้นรวมถึง รูปแบบของผลทดสอบจะเป็นเช่นไร และในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับ วันนี้ไปรับชม สิบ เหตุผลว่าทำไมผู้ใช้รถ Mazda บี ที ห้าสิบ ถึงเลือกซื้อรถรุ่นนี้กันนะครับ และสุดท้ายนะครับ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับ วันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัย ADAS หลายๆ คนน่าจะคุ้นชื่อกับระบบนี้กันแล้วนะครับ แต่ ADAS เนี่ยเป็นชื่อเรียกระบบความปลอดภัยที่มีอยู่ในรถของ Isuzu ADAS จะประกอบด้วยฟีเจอร์อะไรบ้างนั้น คำตอบอยู่ในช่วงนี้ครับ เอาละครับ เรื่องราวของ Mitsubishi Outlander PHEV กับการตามหา location สวยๆรอท่านผู้ชมอยู่หลังโฆษณาครับ
Every moment of life full meaning lifetime of life to meaning
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
รวมทุกความเป็นไปได้ให้ทุกเส้นทางเป็นได้ New Mitsubishi Outlander PHEV.
จุดหมายใหม่ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
Every moment of life full meaning lifetime of life to meaning
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
พร้อมไหมกับทุกสิ่งที่คุณตามหา เทคโนโลยีที่คุณฝันถึง ใหม่ ฮาฟาว เอส ซิกซ์ เปิดโลกใหม่ให้ เอส ยู วี พร้อมให้คุณเปลี่ยนสู่อนาคต เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า ล้านบาท
เรากลุ่มตรีเพชร ในโลกที่ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงในเสี้ยววินาที ทุกชีวิตมีเป้าหมายที่ต่างกัน แต่เราเชื่อในสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน เชื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกใบนี้ ด้วยศักยภาพของคนในกลุ่มเรา กลุ่มตรีเพชร พลังของคนที่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นจริงได้
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
New Mitsubishi Outlander พี เอช อี วี ก้าวข้ามสู่อีกขั้นของ พี เอช อี วี
เป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ผมได้นำ Mitsubishi Outlander มาเป็นพาหนะในการเดินทางครั้งนี้ครับ ครั้งนี้เราจะเดินทางไป survey หา location สวยๆนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น Outlander อย่างนี้ครับ นอกจากการที่จะเป็นรถในรูปแบบรถตรวจการนะครับ แล้วก็มีระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive ที่จะมีสมรรถนะที่ค่อนข้างสมบุกสมบัน และอีกหนึ่งอย่างเขาเป็นรถในรูปแบบของไฮบริดครับที่ใช้งานมอเตอร์ไฟฟ้าได้ด้วยในตัว แล้วก็ชาร์จเองได้ในตัวไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับ ก็ตรงนี้ครับปลายทางเราจะหาสถานที่ใกล้ๆ ย่านสระบุรีหรือนครนายกแถวๆนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกทีว่าปลายทางจะเป็นยังไง ครับก็เข้าสู่การเดินทางนะครับ Outlander พี เอช อี วี นะครับสามารถ recharge กำลังไฟกลับได้ในตัวด้วยการใช้เครื่องยนต์เนี่ยแหละ นะครับระยะเวลาเต็มๆในการชาร์จนะครับ ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ด้วย พฤติกรรมการขับขี่ที่ว่าถ้าใช้คันเร่งบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะทำให้ ระยะเวลาตรงนี้มันนานขึ้นนะครับ ตรงนี้ฮะเรากดปุ่มนะครับ save charge ที่อยู่บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ สัญลักษณ์การ ทำงานนะครับ จะขึ้นมาแสดงที่ ตรงชุดมาตรวัดนะครับ หลังจากนี้นะครับระยะเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง แบตเตอรี่ที่เกลี้ยงอยู่นะครับ จะกลับไปอยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับถามว่าทำไมถึงไม่เต็มร้อยเนื่องจากว่า ในส่วนของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ย มันเป็นการ save ตัวเอง ในกรณีที่หมดเช่นเดียวกันก็ไม่ได้หมดเหลือศูนย์นะครับเขาก็จะคงพลังงานไว้ เอาล่ะเดินทางถนนหลวงนะครับเส้นทางธรรมดา ระบบหรือฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ใน Outlander คันนี้ก็มากมายครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้นะครับเตือนออกนอกเลนมีมาให้แล้วก็ตัว Blind Spot อะไรพวกนี้มีมาให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ City Brake อะไรมีมาครบเลย ในเรื่องของขุมพลังเครื่องยนต์หลักเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ไมเวกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าสองตัวนะครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับให้กำลังรวมๆกัน รวมๆหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้านะครับ พร้อมกับตัวเครื่องยนต์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าแรงบิดนี่มหาศาลเลยเกินห้าร้อยนิวตันเมตรอัตราสิ้นเปลืองวันนี้ไม่ได้ถึงกับปั้นตัวเลขนะครับใช้งานปกติ เดี๋ยวไปดูว่าเอเวอเรสต์ของการใช้งานตั้งแต่กรุงเทพไปถึงปลายทางเนี่ยจะ อยู่ที่เท่าไหร่การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ยังโอเคนะวัสดุตกแต่งภายในสวยงามครับถือว่าเป็นดีไซน์ที่ดูหรูหรานะครับ เอาครับตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเส้นทางที่ ลองสมรรถนะนะครับตอนออกเดินทางที่แจ้งไว้ครับในส่วนของ อี วี Mode ไม่มีพลังงานเหลือวิ่งเลยผมก็ใช้ตัวของน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยแหละครับเป็นต้นทางของกำเนิดตัวพลังงานนะครับ เขาใช้เวลาสร้างพลังงานนะครับจากจากน้ำมันนะ ประมาณหนึ่งชั่วโมงต้องบอกว่ายิ่งรถติดเท่าไหร่พลังงานที่จะกลับไปสู่แบตเตอรี่ยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นนะครับโหมดนี้เนี่ยจะใช้ paddle shift ที่พวงมาลัยตรงนี้เป็นตัวเพิ่มแรงหน่วงนะครับ ให้ชาร์จไวหรือชาร์จช้าหน่วง มากขึ้น หรือหน่วงน้อยลงนะครับกับแรงเฉื่อยที่ได้มาเนี่ย ก็ตั้งระดับได้ห้าระดับประมาณหนึ่งชั่วโมงไฟเต็มนี่เราเรามาไกลแล้วนะครับจะเข้าสู่พื้นที่ธุรกันดารที่เราจะไป survey เส้นทางกันแล้วพลังงานนะครับก็ตอนนี้กลับมาร่วมๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อีกสักพักหนึ่งเนี่ยระบบจะตัดการชาร์จกลับไปนะครับเมื่อแบตเตอรี่เต็มเต็มที่ว่าก็ไม่ถึงร้อยนะประมาณสักเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับแต่ตรงนี้นะครับสภาพเส้นทางเนี่ยเป็นขึ้นเนินลงเนินแล้วก็เป็น ทางโค้งนะครับช่วงเขาแล้วนะครับ ระบบช่วงล่างของ Outlander ข้างหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับข้างหลังเป็น Multi-Link ดีไซน์มานุ่มๆนะครับแต่ว่าได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive เนี่ยมาเป็นตัวสร้างความยึดเกาะให้โหมดนี้ก็ประกอบแยกย่อยไปด้วยสามรูปแบบการใช้งานด้วยกันได้แก่ Snow นะครับ Rock แล้วก็ตัวของ Normal ซึ่งแต่ละ โหมดการใช้งานเนี่ยถูกโปรแกรมเอาไว้แล้วนะครับ โปรแกรมที่ว่าก็คือในเรื่องของแรงบิดที่จะออกมาสู่ล้อนะครับในเรื่องของกำลังนะครับล้อทั้งสี่ก็จะแบ่งการให้กำลังไปก็ ถือว่าเป็นคุณสมบัติของ All Wheel Drive นะครับที่จะพา รถคันนี้ให้มีสมรรถนะที่สมบุกสมบันได้มากขึ้น ในเรื่องของทางโค้งได้ลองมาดูนะครับพวงมาลัยคมนะครับ แม้ว่าช่วงล่างจะนิ่มนะครับ แต่ว่าก็มั่นใจกับ การยึดเกาะของระบบขับสี่ได้นะครับ ในตัวของระบบขับสี่ จะมีหนึ่งตัวช่วยนะครับ ชื่อ Hill Start Assist ในกรณีที่ว่ารถติดอยู่บนเนินนะ เราเหยียบเบรกค้างเอาไว้ใช่ไหมครับ คันหน้าเคลื่อนตัวยกขาออกจากเบรก เขาจะเบรกค้างให้อีกประมาณสามวินาทีนะครับ เพื่อกันไม่ให้รถไหล ตรงนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ แต่ว่ามีแค่ Hill Start Assist นะครับ ไม่มี Hill Descent Control นะครับ ก็ไม่ได้มีตัวช่วยลงทางชันนะครับ เอาล่ะครับ เริ่มเข้าสู่เส้นทางทุรกันดารกันแล้วครับ ลองตรงนี้แหละครับกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Mitsubishi Outlander ครับ หรือที่เขาเรียกว่า อะไรนะ All Wheel Control ใช่ไหมฮะ Mitsubishi เขาจะเรียกแบบนั้นนะครับ ตอนนี้การถ่ายเท แรงบิดนะฮะไปล้อต่างๆเนี่ยให้รถเป็นตัวจัดการ เราแค่ใช้คันเร่งนะครับ สภาพเส้นทางก็ไม่ได้ สมบุกสมบันมากนักนะครับ ธรรมชาติเขียวขจีดีนะฮะหน้าฝนแบบนี้ ความนุ่มของช่วงล่างเนี่ยครับพอมา เขาเรียกว่ามาซับแรงสั่นสะเทือนด้วยพื้นที่แบบนี้แล้วนะฮะ ตัวรถเนี่ยจะคงอยู่กับที่แต่ช่วงล่างมันก็จะ ซับแรงสั่นสะเทือนไปได้นะครับ ลุยหญ้ากันเลยดีกว่าครับ โหมด All Wheel Control มันจะมีในส่วนของ Snow ฮะผมก็ใช้ Snow เป็นตัว ขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรมากนักครับ ให้ระบบเขาช่วยเหลือเอาครับ สถานที่สวยนะฮะข้างนอกตอนนี้อยู่ใน เขาเรียกว่าหุบเขานะครับ ถึงปลายทางเป็นที่เรียบร้อยผมอยู่ที่ไร่ภูกามยาวนะครับ ที่จังหวัดสระบุรีบริเวณของแก่งคอยนะครับ จริงๆแถวนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบของแคมปิ้งเยอะแยะมากมายแต่ที่เลือกมาตรงนี้เพราะว่า เป็นอันดับแรกๆนะครับเขามาเขาเรียกว่า มาบุกเบิกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับสถานที่สวยงามเชียวส่วนเรื่องราวของรถ Mitsubishi Outlander นะครับ วันนี้ เดินทางมาใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันนะครับไม่ได้เอาเป็น อี วี Mode แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นช่วงที่เราใช้น้ำมันเนี่ย มอเตอร์ไฟฟ้าก็ทำงานร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของรถเนี่ย ให้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานมากกว่าเครื่องยนต์ด้วยซ้ำอีกหนึ่งเรื่องคือผมกดชาร์จมานะครับ ตอนแรกที่เดินทางมาเนี่ยไม่มีแบตเตอรี่เหลือเลย ก็ใช้น้ำมันเนี่ยแหละครับเป็นต้นทางของพลังงานกลับ ไปยังแบตเตอรี่นะครับ ระยะเวลาชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณนะครับขณะขับขี่แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เร็วกว่านั้น ความเร็วควรจะคุมไว้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเป็นประสิทธิภาพในการชาร์จกำลังกลับไปยังแบตเตอรี่ได้เร็วที่สุดนะครับ ระบบ All Wheel Control หรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อของ Mitsubishi นะครับ มีโหมดการขับขี่อยู่ สาม รูปแบบ เป็น normal เป็น snow แล้วก็เป็น rock เราเลือกใช้ snow นะครับ บนพื้นที่เส้นทางที่เป็นทุรกันดารแล้วก็เป็นหญ้าแบบนี้ ความลื่นนะครับของพื้นผิวมีเยอะ ตัวระบบก็ช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อต่างๆ ได้เยอะ Hill Start Assist เป็นอีกหนึ่งระบบที่เข้ามาช่วยนะฮะ แต่ยกเว้นอย่างเดียว Hill Descent Control ไม่มีมาสำหรับตัวช่วยลงเนิน แต่การทำงานของเขาทำงานได้มีประสิทธิภาพนะครับรถเสียอาการน้อยมากๆกับเส้นทางที่ไม่ได้โหดหนักนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ภาพรวมแล้วโอเคเลย อัตราสิ้นเปลืองนะครับ จากกรุงเทพมาถึงที่นี่ ระยะทางประมาณร้อยกว่าโลเศษอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะฮะอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร แต่มี noise ตรงนี้ ผมเอาเชื้อเพลิงเนี่ยแหละ มาเป็นตัวชาร์จกำลัง อัตราสิ้นเปลืองเลยอยู่ในย่าน สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้การชาร์จนะครับ อาจจะมีแตะ สิบสี่ สิบห้า ให้เห็น และอีกคุณสมบัติเด่นของรถคันนี้นะครับ เขาทำหน้าที่เหมือนเป็น power bank ในตัว เพื่อจ่ายไฟไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้ครับ พัดลมไมโครเวฟนะครับ เตาไฟฟ้าได้หมดทุกอย่างเลยเนี่ยฮะทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของมิเตเส้นทางหา location ใหม่ๆ ในสไตล์แคมปิ้งอย่างนี้ครับ ที่นี่เหมาะแล้วก็ไม่ห่างจากกรุงเทพครับสำหรับ ไร่ภูกามยาวครับ ก็ลองมาดูมี หลากหลายนะครับ กิจกรรมให้เรียนรู้ทั้งเดินศึกษาธรรมชาติ หรือ ผลไม้ต่างๆ ที่อยู่ในไร่ก็สามารถ เลือกดูเลือกชิมเด็ดได้เลยเจ้าของไร่ใจดีครับ
Every moment of life full meaning lifetime of life to meaning
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ มาพร้อมขุมพลังแรงเร้าใจเกินต้านทาน ช่วงล่างใหม่ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
รวมทุกความเป็นไปได้ให้ทุกเส้นทางเป็นได้ New Mitsubishi Outlander P H E V.
Every moment of life full meaning lifetime of life to meaning
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน เอส ยู วี หลากหลายรุ่นจาก Mazda ซี เอ็กซ์ Series
พร้อมไหมกับทุกสิ่งที่คุณตามหา เทคโนโลยีที่คุณฝันถึง ใหม่ ฮาฟาว เอส ซิกซ์ เปิดโลกใหม่ให้ เอส ยู วี พร้อมให้คุณเปลี่ยนสู่อนาคต เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้า ล้านบาท
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย Mazda Ford Toyota Great Wall Motor บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Auto World Thailand นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับ และเป็นการติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนสถานการณ์ที่ยังมีเรื่องของโรคระบาดโควิดอยู่นะครับ ยังต้องมีมาตรการเข้มข้นเช่นเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์จะดูดีขึ้นบ้างนะครับ มีการคลายมาตรการลงไปบ้าง แต่เรายังต้องเข้มข้นในเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสวมหน้ากากในการออกสู่สาธารณะนะครับ แล้วก็เรื่องของการรักษาระยะห่างการล้างมือต่างๆพวกนี้นะครับ ยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่เต็มที่นะครับ ผลกระทบของโควิดก็ยังคงอยู่กับวงการยานยนต์นะครับ ล่าสุดนะครับ คุณพัฒนเดช อาสาสรรพกิจประธานจัดงาน Fast Auto Show Thailand นะครับ ก็ออกมาประกาศยืนยันแล้วนะครับสำหรับการจัดงานในปีนี้งดครับก็สำหรับแฟนๆของงานนี้นะครับ ซึ่งจำกันได้เลยนะครับ เลือกคันที่ชอบถอยคันที่ใช่นะครับ เพราะโปรโมชั่นงานนี้เขาแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ก็กลับไปดูโปรโมชั่นจากค่ายรถยนต์นะครับ แทนไว้ก่อน ส่วนจะไปช็อปงานนี้ก็ต้องคงต้องรอปีหน้ากันเลยนะครับ โตโยต้าก็ออกมากระตุ้นตลาดเช่นเดียวกันนะครับ โดยการแนะนำรุ่นพิเศษนะครับ โตโยต้า โคโรล่า ครอส Modellista นะครับ เป็นรุ่นที่ตกแต่งพิเศษเพื่อฉลองความสำเร็จของเขาในตลาด เอส ยู วี นะครับ ขึ้นเป็นผู้นำบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดฉลองความสำเร็จรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี Corolla Cross ครองยอดขายอันดับหนึ่งในตลาด เอส ยู วี ด้วยยอดขายสะสมตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมามากกว่า สองหมื่น สองพันห้าร้อย คัน และยอดขายรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดสูงสุดในตลาดรถไฮบริด เอส ยู วี นับตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปีที่ผ่านมา ด้วยการแนะนำรุ่นพิเศษ Corolla Cross Modellista ในรุ่น Hybrid Premium Safety และ Hybrid Premium เป็นรุ่นที่สะท้อนความเป็นเอกลักษณ์ด้วยชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษสไตล์สปอร์ต ประกอบด้วยสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตหลัง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมฝาครอบพิเศษ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นรถรุ่นที่มีจำนวนจำกัด ด้วยราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นห้าร้อย บาท ในขณะที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็เปิดตัวรถในตระกูลมอเตอร์ลาดของเขานะครับ หรือว่าจักรยานยนต์นี่นะครับ เป็นรถสกูตเตอร์น่ารักน่ารักนะครับ แต่ว่าใช้งานในเมืองได้อย่างดีเลย นั่นก็คือรุ่น ซี สี่ร้อย จี ที ครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู มอเตอร์ราดประเทศไทยเผยโฉมมอเตอร์ไซค์ใหม่ล่าสุด ซี สี่ร้อย จี ที สกูตเตอร์ขนาดกลางที่จะมาสานต่อความสำเร็จของรุ่นก่อนหน้านี้ที่ประสบความสำเร็จมาก่อน โดยยังคงเอกลักษณ์ที่ผสานความสนุกของการเดินทางระยะไกลบนท้องถนน เข้ากับความเป็นสกูตเตอร์สำหรับชีวิตคนเมืองแบบเต็มตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี สี่ร้อย จี ที ใช้เครื่องยนต์หนึ่งสูบพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ส่งพละกำลังสูงสุด สามสิบสี่ แรงม้า เครื่องยนต์นี้ทำงานประสานกับระบบเกียร์ ซี วี ที สำหรับรุ่นมาตรฐานนั้นจับจองกันได้แล้วนะครับ ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และครั้งนี้เราไปดูแบบสำรวจสำหรับรถยนต์ปิกอัพนะครับ เขาชื่นชอบกันอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งปิกอัพที่เรียกว่า Mazda บี ที ห้าสิบ ครับ มีอะไรบ้างที่ทำให้คนชื่นชมรถรุ่นนี้ มาดูกันว่า Mazda บี ที ห้าสิบ ครองใจผู้บริโภคด้วย สิบ เหตุผลดังนี้ หนึ่ง ความมีดีไซน์ตามสไตล์ของรถ เอส ยู วี Mazda บี ที ห้าสิบ นั้นออกแบบตามแนวคิดโคโดดีไซน์ เช่นเดียวกับรถยนต์ Mazda รุ่นอื่นๆ แต่ยังมีความพิเศษอยู่ที่ Mazda รุ่นนี้ได้นำแนวคิดมาผสมผสานกับรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งอันเป็นเอกลักษณ์ของรถปิกอัพ สร้างความแตกต่างจากปิกอัพทั่วไปในท้องตลาด ด้วยการเป็นปิกอัพสไตล์ เอส ยู วี สอง นั้นเป็นเพราะภายในเรียบหรูสะดวกสบาย คัดสรรวัสดุเกรดพรีเมียมมาใช้ จากการออกแบบโดยเน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลางตามหลักความสะดวกสบายที่จัดมาให้อย่างเต็มเปี่ยม พวงมาลัยปรับได้มากถึง สี่ ทิศทาง เบาะนั่งคนขับไฟฟ้าปรับ แปด ทิศทาง และระบบดันหลัง ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone มีลำโพงมากถึง แปด ตำแหน่ง มอบความสะดวกสบายและประโยชน์ใช้สอยอย่างเต็มที่สามนั้นเป็นเพราะเครื่องยนต์ทรงพลังทนทานและประหยัดน้ำมัน ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สาม ลิตร ในรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ระบบหัวฉีดน้ำมันแรงดันสูง ประหยัดน้ำมันถึง สิบสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร และอีกทางเลือกหนึ่งนั้นคือเครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ประหยัดน้ำมันถึง สิบหกจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร สี่นั้นเป็นเรื่องของตัวถังแข็งแกร่งมีเสถียรภาพในการขับขี่ที่ดี โดยโครงสร้างตัวถังนั้นผลิตจากเหล็กกล้าที่ทนต่อแรงดึงสูง ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกสองชั้นกับคอยสปริงที่ช่วยเพิ่มความนุ่มสบาย ซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ชุดด้านหลังนั้นเป็นแหนบที่มีความยาวถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร เพิ่มความสามารถในการบรรทุกข้อ ห้า เป็นการเชื่อมต่อไร้ขีดจำกัดด้วยระบบ Infotainment มีหน้าจอแสดงผลความละเอียดสูงขนาด เจ็ด นิ้ว หรือ เก้า นิ้ว รวมถึงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งาน Miracast แบบไร้สาย รองรับการเชื่อมต่อแบบ Mirror Link ระบบนำทางที่ติดตั้งมากับรุ่นหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ใช้งานได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หก มี สอง ทางเลือกกับระบบขับเคลื่อน นั่นก็คือระบบขับเคลื่อน สอง รูปแบบ ระบบขับเคลื่อนแบบ สอง ล้อ และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดและพร้อมรับมือกับทุกสภาพถนนได้เป็นอย่างดี เจ็ด เป็นเรื่องของความปลอดภัยกับเทคโนโลยีความปลอดภัยชั้นสูง เช่นระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันก่อนเกิดเหตุ เช่น ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบช่วยออกตัวรถขณะอยู่บนทางลาดชันเป็นต้น แปด เป็นรถที่ตอบโจทย์ในทุกสถานการณ์ ซึ่งเป็นผลมาจากการออกแบบเพื่อให้ขับขี่ได้ทุกสถานการณ์ทั้งในเมืองและออฟโรด มีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี และควบคุมการลื่นไถล ช่วยควบคุมกำลังขับที่เหมาะสม ทั้งในรุ่นยกสูงขับเคลื่อนสองล้อ และรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ และยังสามารถขับลุยน้ำได้ถึง แปดร้อย มิลลิเมตร เก้า อยู่ที่ความคุ้มค่าที่สุดกับค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ต่ำมาก บี ที ห้าสิบ มีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาตลอดระยะเวลา ห้า ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร เริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้น และสุดท้ายข้อที่ สิบ เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนสำหรับคนที่จะเลือกรถปิกอัพ บี ที ห้าสิบ นี้ เนื่องจากเป็นการวางตำแหน่งการตลาดภายใต้สโลแกนที่เรียกว่าพร้อมกับทุกด้านของชีวิต ซึ่งสะท้อนภาพลักษณ์ของคนรุ่นใหม่ที่มีแนวทางในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนไม่เหมือนใคร เต็มที่กับทุกด้านได้ในแบบที่ต้องการ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของท่องโลกยานยนต์ในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม เนี่ยนะครับสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอน ADAS ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง รถยนต์ในยุคปัจจุบันบางรุ่น เริ่มมีการติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง หรือ ADAS มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เพื่อช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุจากความพลั้งเผลอของผู้ขับขี่ รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอพาไปรู้จักกับระบบ ADAS กันครับ ADAS หรือ Advanced Driver Assistance Systems เป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ที่ประกอบไปด้วยระบบความปลอดภัยหลายๆระบบเข้าไว้ด้วยกัน บางระบบก็จะทำงานเดี่ยว บางระบบก็จะทำงานประสานกัน ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในขณะนั้น ปัจจุบันมีระบบความปลอดภัยย่อยมากถึง สิบ ระบบ ขึ้นอยู่แต่ละผู้ผลิตว่าจะติดตั้งมามากน้อยแค่ไหน วันนี้จะมีตัวอย่างการทำงานของระบบย่อยบางส่วนมาให้ชมกันดังนี้ เอฟ ซี ดับเบิลยู Forward Collision Warning ระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า จะเตือนผู้ขับขี่เมื่อสิ่งกีดขวางบริเวณด้านหน้าในระยะที่เสี่ยงต่อการชน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ สิ่งของ คน รถจักรยานยนต์ หรือรถยนต์ ซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบ เอ อี บี Autonomous Emergency Braking ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ โดยหากผู้ขับขี่ไม่เหยียบเบรก หรือเหยียบเบรกไม่ทัน ระบบ เอ อี บี จะทำงานเบรกอัตโนมัติทันที เราไปดูการทดสอบการทำงานจริงกันครับ จากคลิปจะเห็นว่ารถกำลังวิ่งและวัตถุที่อยู่ด้านหน้าในระยะที่เสี่ยงต่อการชน กล้องหน้าคู่จะตรวจจับและประเมินผลเพื่อสั่งการให้ระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู ทำงาน โดยจะส่งสัญญาณเตือนใน สาม รูปแบบพร้อมกันคือ หนึ่ง ส่งเสียงเตือน สอง มีไฟกระพริบที่กระจกบังลมหน้าบริเวณด้านคนขับ และ สาม ขึ้นสัญลักษณ์หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เพื่อเตือนให้ผู้ขับขี่เตรียมเบรก โดยหากผู้ขับขี่ไม่เหยียบเบรกหรือเบรกไม่ทัน อย่างที่เห็นในภาพว่าเท้าไม่ได้แตะเบรก ระบบ เอ อี บี จะทำงานต่อทันที โดยการเบรกรถอัตโนมัติ และมีสัญญาณขึ้นบริเวณหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี เพื่อแจ้งให้ทราบว่าระบบได้ทำการเบรกอัตโนมัติแล้ว ทั้งนี้ระบบ เอ อี บี จะเบรกจนรถหยุดนิ่งเป็นเวลาประมาณ สอง วินาที หลังจากนั้นผู้ขับต้องเหยียบเบรกเพื่อหยุดรถด้วยตนเอง โดยทั้งระบบ เอฟ ซี ดับเบิลยู และ เอ อี บี จะทำงานที่ความเร็วระหว่าง แปดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พี เอ็ม เอ็ม Pedal Misapplication Mitigation ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด ระบบจะช่วยตัดรอบเครื่องยนต์ทันที ในกรณีที่เกิดการเหยียบคันเร่งผิดพลาด โดยมีแรงเหยียบคันเร่งมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีสิ่งกีดขวางด้านหน้ารถที่กล้องตรวจจับได้ โดยระบบจะทำการ หนึ่ง ตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่ง แล้วรอบเครื่องจะไม่เร่งเครื่องตาม สอง เสียงเตือน สาม มีไฟกระพริบที่กระจกบังลมหน้าบริเวณด้านคนขับ และ สี่ แสดงข้อความเตือนบนหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ระบบจะทำงานได้ทั้งที่ตัวรถออกจากจุดหยุดนิ่ง หรือกำลังเคลื่อนที่ไปด้านหน้าด้วยความเร็วต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเกียร์อยู่ในตำแหน่ง D และเมื่อระบบ พี เอ็ม เอ็ม ทำงาน ระบบจะตัดการทำงานเครื่องยนต์ให้ สาม วินาที หลังจากนั้นผู้ขับต้องยกคันเร่ง เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายจากความผิดพลาดในการเหยียบคันเร่ง ADAS ยังมีระบบความปลอดภัยย่อยระบบอื่นอีก รวมถึงระบบความปลอดภัยอีกหลากหลาย ที่มีการติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรถยนต์ยุคใหม่ที่เราควรรู้ โปรดรอติดตามชมกันได้ในตอนต่อไปครับ
และทั้งหมดครับก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับท่านที่พลาดรับชมช่วงไหนของรายการนะครับไปรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Auto Motor Thailand นะครับหรือที่ Facebook Fanpage Auto Motor Thailand เช่นเดียวกัน แต่ในส่วนของเว็บไซต์เราใช้ชื่อว่าเว็บไซต์ auto thailand dot com นะครับก็ไปอัปเดตข่าวสารกันได้ก็พบกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ น ทางททบห้ากดหนึ่งกับรายการ Auto Motor Thailand ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ